อันยากินได้เบิด
ตึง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 
สาวสกลระเบอเฮ็ดอีหยังจ้ะสาวสกลระเบอ
หมาผัดไทยผัดไทยจ้าบ่ได้ผัดเองเด้อ
ขายผัดไทยเหรอ
กระพัดเองปะนั่นละเนาะนั่น
มีหน้าที่ใส่กล่องเหรอ
มีหน้าที่ใส่กล่องจ้า
แซ่บบอล่ะ
เซฟตัวขึ้นซื้อเลยจ้า
ผัดอ่ะ
มาเด้อ
อันดับหนึ่งของอำเภอเด้นี่
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางนี้กับมาแวะเด้อจ้า
ชื่ออะไรชื่อร้านอ่ะ
ร้าน
แหม่มไทยมาดจ้า
แหม่มไทยมาร์ทจ้า อยู่ที่โวกจ้านอร์เวย์เด้อบ่แม่นอยู่ไทยจ้า แต่ผัดไทยค่ะ
ติดถนนเห็นง่าย
ผัด ผัดไทยดังไกลไปทั่วโลกจ้า แซ่บๆอยากกินเอง
อันนี้ก็ บอเปียะแหม่ม
เออ
ต้องมาช่วยแม่ค้า
ไอแหม่มโบรุนละ เอาพี่ไปชื่อปอเปียะพี่เลยอยู่ตรงนั้นมันสันว่าเอาของพี่นี่แหละ ไม่กินหัวนี่ถ้าว่าปอเปียะก็กินเขาบ่กินอ่ะไปเปิ้ลเอาเลย
เอาเปรี้ยวจะไปเฮ็ด
ค่ะแบบเร่งรีบเลย
ผัดไทยแสนอร่อยในนอร์เวย์จ้ะ
โอ้ย
ขับรถมากินเป็นใช้เวลาเป็นเกินครึ่งชั่วโมงหมดเลยเนี่ยเพื่อที่จะมากินผัดไทย
ว่าไป เพื่อที่จะมากินผัดไทย
คือมาถึงก่อนแม่ค้าเปิดร้านค่ะบังคับให้แม่ค้าทำให้ก่อนไม่ยอมเปิดป้ายแม่ร้านยังปิดอยู่เนี่ยจ้ะ
ว่าไดว่าไดเดี๋ยวเปิดปุ๊บไม่ได้ลูกค้า
ขายดิบขายดีจ้า
ว่า เมื่อวานนี่เปิดจนว่า
คุณอ่ะเบิ่งดูโอ้ยหน้าตาน่ากินมากโอ้ยหิวแล้วหนูให้ได้กินอย่างเลยเด้นะมือเนี่ยกาแฟแก้วเดียวจะตื่นขึ้น
เที่ยง กระดาษข้างมาได้ไหม
รอมากินผัดไทยอย่างเดียว
ผัดกระทะต่อกระทะ
พี่แหม่มเฮ็ดเลยเดี๋ยวหนูจะล่างเอง
ผู้ว่างก็ส่วนโหลดอิตาอยู่ดอกเจ้าของให้เงินจังไดล่ะ
บ่มีลูกมีเต้าไหมพี่แหม่มอยากไปใส่ก็ไป่ได้
แม น อันผู้มีภาระนี่มันก็เลย
ไว้ อืม
จำเป็นต้องเฮ็ดต้องสร้างให้ลูก
อ๋อแล้วพี่แหม่มมีน้ำสต๊อกไว้แต่เฮ็ด
จ้าจะมีน้ำสต๊อกตลอด
กับข้าวพร้อม
นี่อยากกินแหงหลายแม่ค้ายังบ่เปิดร้านมาคุมเอาแม่ค้าเลยนี่
ใส่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งก่อนแม่ค้าหันทัวจังไหน
อันเฉลียงเฉลียงจริงๆนั่นแหละ
มาบังคับแม่ค้าเอาเลยนี่ต้องมาหั่นเองแบบนี้
มาแต่มาแต่เอียงกับเขาเอิญใกล้ขันเป็นบ่
ร้านยังบ่เปิดก็มาบังคับเอา
ว่าดอก แม่ค้าเปิดสวยแม่ค้าเปิดสวย้
เอ ยนี่ผัดไทยเป็นตาแซ่บขนาด
แม่ค้าคนสวยก็เลยเปิดสวย
อันนี้อันนี้แม่ค้าเปิดขายไอพีไอพีอย่างเดียวเด้อค่ะหน้าร้านว่าได้เปิดดู
วี ไอ พีอย่างเดียว
อยากอยากกินก็ต้องทำเองเห็นไหมหั่นถั่วเองเลย
อืม
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกสองกระทะเพราะว่ากระทะเขาผัดกระทะใหญ่มันนั่น เส้นมันตัวมันสีเนียนเอาไปเอามามันเลยบ่เป็นเส้น
ผัดไทย
สวยมันเลยสีแฉะ
ใกล้เสร็จบอกหนูเดี๋ยวหนูจะไปเท
จ้าใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาหนูคือหันสั่นกว่าพี่แหม่มปะ
แม่ค้าจำโอ๊ยในเพิ่นก็ได้
ฮะ
จำเป็นจำเป็น นี่แหละ การมาบังคับแม่ค้าให้ทำให้ ยังไม่พร้อม
ดีนะแม่ค้ามาถึงร้านแล้ววันนี้บอบังคับเลยพี่ตื่นนอนไปมาเดี๋ยวนี้เด้อพี่
เอา โทรมาเปิดยังยังไม่เปิดมาสั้น
ตายเลยแม่ค้า
เออกำลังค่ะ
เปิดจากโมงยังเพิ่งหอดลานมาสั้นสม
อ้าวไปเท
ได้รับกระทะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นี่นี่จ้ะ
โอ้นี่บริเจคันเช่าบ่
บ่จ้ะ
ป้าด
เพิ่นให้เฮ็ดเพิ่นให้ที่
อ๋อ นี่เนาะ
อืม หาใส่บ่พอเดี๋ยว
อ๋อแสดงว่าเห็นเฮากันได้เลยเนาะ
เฮ็ดเลยได้เบิดอยู่ซื้อขายถูกไงซื้อขาย ถูกก็ได้
พูดฟังเสียงเอาแซ่บบ่แซ่บจากผัดไทย
จ้ะ
เพราะว่าเพราะว่าเฮาอันนี้เนาะเฮาก็ให้ลูกค้าแบบว่าเฮาก็ได้
จ้ะ ผัดไทยในต่างแดนรสเด็ดจ้ะ
จ้าก็ให้
อยู่นะ
ใครยังไม่ลองต้องมาลองนะคะ
ลูกค้า
มันเป็นที่ของบุสเตอร์ชูนบ่พี่บุสอันนี้เขาบอกเขาว่าของไผ
ไอ้ที่เหมาเนี่ย ของอันของบ้าน
จ้ะ เพิ่นก็ได้มากินของเฮานำเนาะ
ต้องได้ล้างกระทะให้เองใช่ไหม
ซื้อเด้
เออ
เพิ่นซื้อ
จ้ะ
จ้าเพิ่นก็มาซื้อคือกันเพิ่นก็มาซื้อแต่ว่าลดเปอร์เซ็นต์ให้เพิ่นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ลูกค้าแสนม่วนแม่ค้าบอกว่ามือหนาสูบ่ต้องมาอีกเด้อสูมั่วกูหลาย
มาโหลดมาโหลดให้ดีตัว
เห็น อันนั้นพอได้ยินเสียงพี่อันนั้นสุภลักษณ์ในโทรศัพท์ปิดทันทีเลยเด้อห้ามรับโทรศัพท์
เออเราโทรศัพท์เลย
ห้ามรับเลยบอกว่าบ่รับบ่ได้ยินเสียงว่าจังซี่
โอ้ยบอดอกบอดอก เป็นเกียรติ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 ย่างของ บ่ได้ถือใจแต่น้ำกระทะนี่แหละ
ป้านมื้อนี้สาวที่เตียนตุ้นมาตัดริบบิ้นเด้อค่ะเด้อ ตัดริบบิ้นให้อยู่เนี่ย
โอ้ย
มันจะขาดกากหมูเนี่ยจังหน่อย มีกากหมูมันก็สินัว